สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับ คลิปนี้ตามเรื่องมะขามนะครับ นะผมเองมีมะขามมากมากที่สุดแล้วตอนนี้นะครับก็ลองทดลองนะลองสร้างแล้วก็นำเผยแพร่ สร้างงานไปพร้อมๆกันนี่แหละกับ FC ทั่วประเทศ นะครับมะขามใบแคระนี่ผมได้จากอาจารย์ประดิษฐ์นะ ต้นตำรับเดิมเลยนะที่มาจากสุพรรณบุรี นะอาจารย์ประดิษฐ์ ไม้ประดับนะครับท่านก็สร้างงานบอนไซมายาวนานแล้วนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ท่านเป็นอุปนายกบอนไซภาคกลางด้วยนะครับ ในส่วนของสุพรรณบุรีนะครับก็จะมี ชมรมบอนไซนะทีมงาน เข้มแข็งทีเดียวนะครับ นะ ส่วนพวกเราก็ค่อยๆตามกันแล้วกันนะครับ <laughs> นะฮะเพราะนั้นคลิปนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประดิษฐ์เลยที่นำมาเผยแพร่นะครับในเรื่องของ มะขามใบแคระ ตอบโจทย์คนที่ชอบงานบอนไซมะขามนั่นเองนะครับ ผมเองก็พยายามที่จะ สร้างงานนะเสียบ ภาพอะไรทุกอย่างแล้วก็ ลองสร้างสรรค์เสียบตอนะครับ นะเสียบยอดเสียบตออะไรกันแล้วแต่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาให้ดูให้อัพให้ดู อันนี้ตอใหญ่ตอจากคุณมดแล้วก็มาเสียบ แล้วก็ตอเล็กนะครับ ใบเขาจะไม่สดชื่นอย่างนี้เหตุผลก็เพราะว่าผมเอาเข้าเรือนเพาะชำ ทำเป็นเรือนเพาะชำนะครับความชื้นคุมความชื้นได้ดีแต่ถ้าไม่โดนแดดนะฮะไม้จะไม่สดชื่นนะฮะใบจะเรียวเล็กลง นะอันนี้ผมก็เสียบเผื่อ ก็ติดนะครับ ตอนนี้เป็นตอเล็กนะเลี้ยงตอขนาดสัก 2-3 ปี นะครับพอเราเลี้ยงแล้วเราก็ มาเสียบ นะครับ เสียบรอบแรกก็ไม่ติดหมดนะครับ นี่ครับ เสียบรอบแรกก็ติดเฉพาะกิ่งนี้ กิ่งยอดผมสอบเสียบ2กิ่ง เสียบกิ่งหนึ่งกับเสียบ ตั้งยอดเลย นะครับผลปรากฏว่าตัวนี้นะฮะ ตัวยอดเนี่ยติดนะติดขึ้นมาผมก็ทดไว้เผื่อสองก็ทื่อๆนะฮะมันไม่เรียวไม่ลีลาหรอกนะครับผมก็พยายามสร้างแบบทรงต้น เอี้ยวทรงต้นมาตรฐานที่เราสร้างกันนะครับประมาณนี้ เนี่ยด้านหน้านะครับ ทีนี้ผมก็มาเสียบนี่ประมาณสัก20 วันนะเนี่ย มาเสียบเป็น2กิ่งจริงต้องการให้เป็นกิ่งหนึ่งเนี่ยติดแล้วนะครับ ติดแล้วผมก็จะยังไม่ออกนะ นะครับก็จบแล้วครับต้นนี้หมายความว่าเสียบติดหมดแล้วออกไปก็สร้างอย่างเดียว นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ดูว่ามันเสียบติดจริง นะครับท่านใดที่ต้องการสร้างงานบอนไซก็เอามะขามเปรี้ยว นะครับ ทำต่อไว้นะฮะจะให้เร็วหน่อย หลังจากนั้นท่านก็มาเสียบนะครับ นะก็จะได้ง่ายกว่านะฮะผมมองอยู่ตรงนี้นะฮะ ที่ทดลองดู พอผมเสียบติดอย่างเงี้ยประมาณ20 วัน คือเราสังเกตดูใบ มันยังเขียวไม่ร่วงไม่แห้งไม่เป็นเชื้อรา นะครับถ้ามันไม่ติดมันก็แห้งง่ายๆสังเกตง่ายๆนะครับ นะ อย่างเงี้ยถ้า อีกประมาณสัก 2-3 วันผมก็จะเจาะรู นะครับจะใช้กรรไกรตัด ให้มีอากาศเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยครับ นะตอนนี้ก็ประคองก่อนนะรดน้ำได้เลยครับ ผมจะรดน้ำตลอดเลยนะครับตั้งแต่ทำครั้งแรก นะแต่ว่าพอเราเอาไปไว้เรือนเพาะชำเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องราวของแสงแดดนะครับนะ ก็ให้ท่านดูนี่ตอเล็กนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูตอใหญ่ตอใหญ่ผม ยังไม่แกะนะ เดี๋ยวแกะพร้อมกันเลยดีกว่า ตอใหญ่นั้นผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับพอรีวิวไปนะครับ ปกติที่คุณมดเขาทำนะเทคนิคของคุณมดก็คือ เขาจะใช้วิธีการเปลี่ยนถุง นะครับทุก 2-3 วันของผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ผมใช้ถุงไอ้นี่นะ ตอนแรกผมใช้ถุงเล็กอะถุงพลาสติกธรรมดา นะครับแต่ทีนี้ว่าผมเห็นว่ามันเล็กไป นะกิ่งผมใหญ่ผมก็เลยใช้วิธีการ เอาถุงใหญ่เลยอันนี้ผมแกะออกให้ดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะสวมไว้เหมือนเดิม นะครับ เนี่ย คิดว่าติดนะครับเนี่ยไม่ตาย กำลังแตกยอดใหม่ อันนี้ยังเขียวอยู่เลย นะเขียวอยู่ คิดว่าน่าจะติดหมดเลยครับ ที่ผม ลองดูว่าเราไม่ตัดส่วนนี้ออกก่อน เราไม่ตัดส่วนนี้ออกเพื่อที่จะให้น้ำเลี้ยงเลี้ยงอยู่ ผมบากเข้าสองข้าง นะครับหลังจากนั้นก็คือ น้ำเลี้ยงตัวนี้จะช่วยตัวนี้ไม่แห้งอย่างเดียวมันก็ติดนะครับ เอาตรงนี้เป็นดินน้ำมันนะครับเทคนิคคุณมดเองนะ พอมันเป็นรอยเป็นริ้วๆเนี่ยมันอากาศเข้าได้เวลาเรารัดเนี่ย นะครับท่านบอกว่าเอาดินน้ำมันหรือดินเหนียวก็ได้หุ้ม นะครับรัดตรงเนี้ยพอไม่ให้อากาศเข้าออกได้นะครับ นะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูอีกด้านหนึ่งก่อน นะโอเคอยู่นะ หน้าไม้ด้านไหนค่อยว่ากัน นะครับเพราะยังไม่ได้สร้าง แต่พวกนี้ก็ให้ขึ้นมาก่อนผมก็ชอบลิสต์จังเลย ยิงให้เขาขึ้นมาก่อนกันแล้วกันนะครับเราจะยังไม่แตะอะไรเขา นะครับอันนี้ติดแน่นอนแล้วนะครับ ประมาณ20วัน นะให้ทุกท่านได้ดูนะ FC นะครับท่าน FC ที่ซื้อไม้ซื้อต่อซื้อ ต้นพันธุ์จากไหนก็แล้วแต่นะครับท่านจากมันจะมีที่ผมมองเห็นอยู่หลายท่านอยู่นะ จากท่านจากโอโรโน่นี่โอโรโน่นะครับโอโรโน่บอนไซ สุพรรณภูทรบอนไซนี่มี นั่นมันจะราคาแพงสักหน่อยหนึ่งแต่ท่านก็ซื้อเหอะ มันเป็นต้นพันธุ์คุ้มครับคุ้ม พอเรานำมาเลี้ยงเราคุ้มครับ นะ อาจจะต้นละพันนะ พันกว่าบาท700 800ท่านซื้อเหอะพอเอามาเราสามารถที่ขยายพันธุ์ได้มันก็ถูกเองครับ นะถ้าท่านคิดครั้งแรกมันก็จะแพงหน่อย เราเอาไปตอนกิ่งทาบกิ่งได้สัก 4-5 กิ่งในกำไรเลยครับ นะทำติดอย่างเงี้ยต้นตอนนี้ก็ ราคา เพิ่มขึ้นทันที อันนี้เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ ของตอไม้ธรรมดา แล้วก็มาเอามาทำมาเสียบใบแคะก็สร้างบอนไซแคระ มะขามใบแคระครับ มันก็จะเริ่มมีสตอรี่มีความหมายเพราะว่า มะขามเป็นไม้มงคลที่นิยมนำมาสร้างงานบอนไซอยู่แล้วเป็นอันดับต้นของ บอนไซของช่องผมเลยนะ โตโน่บอนไซเขาบอกว่าถ้าเป็นมะขามก็คนชอบดูนะชอบสร้างนะครับ ของผมก็เหมือนกันครับถ้าเป็นมะขามเนี่ยก็ชอบดูชอบสร้างนะ แต่ทีนี้เนื่องจากช่องผมเองเนี่ยไม่ค่อยไปอัพสวนอื่นเลย นะฮะผมก็พูดตรงๆอ่ะไปไหนก็ลำบากนะฮะมันอายุมากแล้ว มันไม่คึกไม่คักแล้วนะครับ ให้โตโน่เขายังหนุ่มยังแน่นนะครับ <laughs> ยังหนุ่มยังแน่นไปรีวิวให้ทุกท่านผมก็ตามเขาอยู่นะ นี่ผมก็จะทำไว้อย่างเงี้ยเหมือนเดิม นะเหมือนเดิมเฉลิมเขตเลยครับ ทำไมทำไว้อย่างนี้ก็ควบคุมอุณหภูมิความชื้นอยู่ ไม่ตายครับให้ผมปิดอย่างเงี้ยประมาณ60วัน นะผมเผลอบางทีไปต่างจังหวัดไปโน่นนี่นั่นกลับมาบางต้นมันไม่ตายผมก็เลยทำไว้อันไหนที่เปิดไวมันมีสิทธินะ ถ้ามันยังติดไม่สนิทนะครับเราต้องช่วยเขาควบแน่น อุณหภูมิความชื้นนะครับมันจะช่วยให้ไม้ ผลิดอกออกผลนะฮะประมาณฝนใหม่ อากาศร้อนอบอ้าวเห็ดจะออกเงี้ยต้นไม้จะผลิบานอย่างเงี้ยครับมันเป็นฤดูกาลของมัน ทีนี้ในช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยผมไม่เลือกหน้านะครับการขยายพันธุ์ การเปลี่ยนดินการอะไรก็แล้วแต่เราก็ดูแลเราควบคุมเอา นะผมก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน นะท่านสามารถสร้างงานได้ตอนนี้ยังไม่มีใครสร้างมากมายนะท่านลองดูนะใครสามารถที่จะฝึกฝน สร้างงานได้สำเร็จเนี่ยก็ได้เปรียบนะ ผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันเยาวชนคนรุ่นใหม่นักสร้างสรรค์รุ่นใหม่นะสำหรับรุ่นผมเนี่ยมันไม่ทันแล้วนะครับนะจะจบเปล่าไม่รู้ไม้ต้นนี้ คิดว่าจบครับเพราะว่าใช้เวลาปี2ปีถ้านับตามอายุแล้วเนี่ย นะครับประมาณ3ปีไม่เกิน5ปีก็จบแล้วนะครับเป็นอย่างไรครับสำหรับคลิปนี้นะฮะตั้งใจที่จะให้เป็นกำลังใจสำหรับให้น้องๆนะฮะเยาวชนคนรุ่นใหม่ นักสร้างสรรค์งานบอนไซท่านจะทำเป็นทรงต้นมาตรฐานแบบนี้ ทรงต้นเอี้ยวนะครับทดไปทดมา หรือจะเป็นทรง บิดลีลาแล้วก็เสียบก็แล้วแต่ท่านนะฮะแต่ข้อสำคัญคือท่านต้องฝึกในการเสียบยังไงให้ติด นะครับผมก็เสียบติดบ้างไม่ติดบ้างนะแต่ว่า ข้อสำคัญในจุดสำคัญเนี่ยนะที่เราต้องการกิ่งแล้วเราต้องให้ติด ถ้าไม่ติดนะฮะตรงนี้มันก็กว่ามันจะขึ้นใหม่ นะมันต้องใช้เวลานะพลาดหนึ่งทีไปเลยครับอันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เรียบร้อยแล้วคิดว่ารอดแล้วนะครับผมก็จะรัดให้แน่นไว้อย่างเงี้ย นะครับก็เลี้ยงให้โตเพราะในส่วนของด้านกว้างกิ่งหนึ่งเนี่ยมันติดแล้วนะครับตรงนี้ นะผมก็จะเลี้ยงขนาดนะครับหลังจากนั้นก็เขียงสร้างแล้วตัวนี้ติดแล้วก็จบแล้วครับ นะสำหรับไม้ต้นนี้ขอบคุณนะครับหลายส่วนทีเดียว ส่วนที่หนึ่งก็ขอบคุณ คุณมดนะครับ นะคุณมดที่ มอบ มะขามตอนนี้ให้นะครับถ้าเป็นราคาก็หลายหลายพันนะครับ ตัวนี้มัน4 ปีปี 5แล้วน่าจะเข้าปีที่5แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนขอบคุณของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับอาจารย์ประดิษฐ์นำมาเผยแพร่มะขามบอนไซใบแคระ นะแคระแท้ไหมแท้ครับนิ่งแล้วครับเนี่ยอยู่กับผม 3-4 ปีละ4 ปีแล้วนะ จะปีที่5แล้ว นะครับไม่โตแล้วนะครับแคะใบแคะสวยๆอย่างเงี้ยสร้างงานนะตาถี่โอ้โหสร้างงานได้ง่ายมากนะครับทิศทางของกิ่งโน่นนี่นั่นปรับได้หมดเลย นะสร้างได้แน่นอนนะครับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะ แล้วก็นะขอบคุณส่วนที่สำคัญยิ่งก็คือ FC ทั่วประเทศ นะครับ FC เนี่ยเวลาที่จะมา ดูมาชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับที่มาดูวิว นะครับมาดูยอดวิวให้แล้วก็มาอุดหนุนในเรื่องของ ต้นพันธุ์ นะครับกิ่งพันธุ์มะขามใบแคระ นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งทีเดียวให้ต่อยอดในเรื่องนะค่าใช้จ่ายต่างๆดินน้ำ นะครับปุ๋ยใบก้ามปูอย่างเงี้ยมันต้องซื้อหาหมดมีค่าใช้จ่าย เพราะนั้นผมเน้นย้ำเสมอนะครับเวลาสร้างงานบอนไซอย่าไส้แห้ง นะต้องสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้อัพให้ดู ก็พูดยาวหน่อยพยายามที่จะอธิบายเข้าใจนะครับสื่อสารออกไป นะครับจากประสบการณ์ที่สร้างสรรค์งานมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ